สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้นงนภัสก็เอาเห็ดคันตาเรลที่เก็บมาได้เนาะจ้ามาทอดกรอบ เป็นเห็ดคันตาเรลจ้า การทอดกรอบก็ใช้ไฟอ่อนๆเนาะจ้าเนาะทอดไปเรื่อยๆคือเฮาทอดอัน แคบหมูละจ้า ทอดไปเรื่อยๆแต่นงนภัสจะเอาไฟอ่อนที่สุดเนาะจ้า เห็ดเฮาก็ตากแดดไว้เรียบร้อย มันก็แห้งดีเนาะจ้ะแล้วก็มาทอด เริ่มแห้งแล้วพี่น้อง มันก็สิแตกปอกแป๊กปอกแป๊กคือเฮาทอดอันหมูกรอบละจ้าเวลามันสิกรอบแล้วมันก็สิแตกปอกแป๊กปอกแป๊กเนาะจ้านี่เริ่มกรอบแล้วจ้า เริ่มแตกแล้ว อีกสักพักก็จะพอเนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ สุกแล้วก็สิตักใส่กระชอน รสชาติก็แล้วแต่คนมักเนาะจ้า นงนภัสสิใส่เกลือใส่รสดีแล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วก็ชิมเบิ่งเนาะจ้าตอนเฮาตักออกมาใส่กระชอนเฮาก็โรยเกลือโรยอันรสดีแล้วก็โรยน้ำตาลใส่แล้วก็คลุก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 เนาะจ้า คลุกแล้วก็มาผึ่งใส่กระดาษซับมันจ้า ข้อยสิ ผึ่งไว้จนฮอดมื้ออื่นเช้าเนาะจ้าเพราะว่าทดลองแล้วครั้งหนึ่งน้ำมันจะบ่มีจ้ะแล้วก็ใส่กระปุกกินได้เป็น2อาทิตย์ข้อยเฮ็ดไว้2อาทิตย์ก็ยังกรอบอยู่จ้ะสิใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะ พอลองเฮ็ดกินครั้งแรกแล้วจ้ะมันแซ่บดีนี่ครั้งสองของนงนภัสเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ แซ่บอีหลีเด้พี่น้องแล้วก็บ่มีน้ำมันเพราะว่าเฮาซับน้ำมันไว้ จนอันสอดแจ้งนี่ข้อยเฮ็ดยามข้อยเลิกงานมาข้อยมาทอดแล้วก็ซับไว้จั่งซี้ยามมื้ออื่นเช้าข้อยก็ใส่กระปุกไว้เนาะจ้ะเนาะ